วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ช่วงหนึ่งค่ะว่า หก ปีที่ผ่านมาผมรับใช้คนคนหนึ่งมามากพอสมควรแล้ว ถึงเวลาที่ผมต้องเดินออกมา ชีวิตผมไม่จำเป็นต้องฝากไว้กับการเป็นนักการเมือง วันนี้มันคงถึงเวลาที่ผมต้องประกาศความเป็นอิสรภาพของผมแล้ว ส่วนกรณีที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐระบุว่าเคลียร์ใจกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วนั้นค่ะ ร้อยเอกธรรมนัสถามสื่อว่าไปถามลุงตอนหลับหรือเปล่า ทั้งนี้ค่ะยังมีรายงานว่าวันนี้เวลา สิบสี่นาฬิการ้อยเอกธรรมนัสจะแถลงจุดยืนต่อพรรคพลังประชารัฐพร้อมนัดหมายสสพรรคพลังประชารัฐแถลงข่าวอย่างเป็นทางการค่ะ โดยก่อนหน้านี้พลเอกประวิตรได้ออกมาระบุค่ะว่าได้ส่งรายชื่อผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในสัดส่วนพรรคพลังประชารัฐในรัฐบาลชุดใหม่ในส่วนของโควต้าพรรคพลังประชารัฐยังคงเดิมสี่เก้าอี้แต่ได้เปลี่ยนแปลงตัวบุคคลค่ะโดยจะให้นายสันติพร้อมพัฒน์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐขยับขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แทนร้อยเอกธรรมนัสเนื่องจากพรรคเพื่อไทยติดเรื่องปัญหาคุณสมบัติค่ะ